ได้ทำช่องใหม่ไว้นะ ฝากติดตามช่องใหม่ด้วยมิสเตอร์คุกคุก ช่องทำอาหาร คุกคุกก็คือ ทำอาหารครับผม cooking อะไรแบบนี้ ใครเป็นเพื่อนกันใครชอบใน ผลงานของผมก็ ขอบคุณมากๆครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผม ช่องที่ผมบอกไปมิสเตอร์คุกคุก ขอบคุณมากครับผม กดให้มันครบพันเพื่อนๆตอนนี้มันหกร้อยเองกดให้มันครบพันครับผม อืม ขอบคุณครับอาจจะมีแบบคลิปถ่ายกับแฟนอะไรช่องนี้อาจจะแบบถ่ายวี vlog vlog อะไรแบบนี้นะ อืม ฝากด้วยครับขอบคุณครับ
วิธีติดตามอย่างถูกต้องกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วกดทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มีเมนู สุกี้แห้งนะครับผม ผมจะทำสุกี้แห้งก็มีหญ้าต่างๆนะครับผมมีทั้งผักบุ้งผักกาดขึ้นช่ายนะ แล้วก็ไข่ไก่นะครับผมนี่ แล้วก็หมูหมักครับเพื่อนๆ หมูหมักหมูหมัก แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือ วุ้นเส้นครับผม เมนูนี้ทำไมผมถึงอยากทำหรอครับผม เพราะน้องๆมีคนหนึ่งเขาขอมานานมากเลยก็คือ สุกี้ครับผม ให้ผมทำสุกี้น้ำหรือสุกี้แห้งก็ได้ มา เรามาลงมือทำกันเลยดีกว่า อ่า ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะทำแบบถาดยักษ์ถาดใหญ่กันเลย นี่วัตถุดิบมีเท่านี้นะครับ อยู่แบบง่ายๆ ทำง่ายๆ จบๆครับผม แทนแน่ๆเสร็จแล้วครับเพื่อนๆ เป็นยังไงมั่งครับผมวิธีทำพอทำกันได้หรือเปล่า ชอบทำกับข้าว ก็คงดูรู้เรื่องนะครับผมใครชอบทำกับข้าวหรือชอบกินหรือชอบดูเฉยๆแต่ทำไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะครับผมค่อยๆทำไปหรือว่าค่อยๆดูไปเรื่อยๆ นี่ครับผม สุกี้แห้ง นี่ถาดใหญ่ๆเลยนะ ใหญ่มากจริงๆ อันนี้ก็ แบบ ถาด ถาดกินสำหรับสองคนเลยแบบเนี้ย มามามาลงมือกันเลยเพื่อนๆ แต่ของผมสูตรนี่สูตรไหหลำนะเพื่อนๆ สูตรเต้าหู้ยี้ นี่นี่นี่ กับน้ำจิ้มรสเด็ดครับผม เป็นอย่างนี้เลย น้องๆขอมา ขอมานานแล้วแหละ ผมเห็นข้อความอยู่นะ มากินกันเลยเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะเพื่อนๆ ตั้งใจทำทุกคลิปเลย อืม หาข้าวหาปลามานั่งกินด้วยกันมา ผักมีประโยชน์ เดี๋ยวมันไหลอีก ผมละกลัว
เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู เห็นอะไรไหมเนี่ย คนทำ YouTube จะรู้ดีนะครับผม โดยเฉพาะสายกิน ว่าต้องทำยังไงอะไรแบบไหน ก็ขอบคุณนะครับทุกคนสำหรับคอมเมนต์ ก็คอมเมนต์ให้สุภาพนะครับผม หรือว่าใครจะปั่นปั่นสนุกสนุก แต่ก็อย่าเกินเลยนะครับเพื่อนๆ มามามากินด้วยกัน มา ว้าว อืมเพื่อนสีเพื่อนสี อืม ว้าว <laughs> สุดยอดเมนูนี้ ทำเองกินเอง ราดลงไปเลยดีกว่า อืม เดี๋ยวมันจะไหลต้องมือนึงจับไว้ด้วยเพื่อนๆ เห็นนะ กลัวกลัว กำลังอร่อยอร่อย เดี๋ยวมันไหลอีก คักคัก ผักหลายๆเนี่ยแซ่บแซ่บ ผักหญ้าหลายๆแซ่บครับผม รสชาติเหรอครับผม ไม่เผ็ดนะ มันมัน หวานหวานหอมหอม รสชาติกลมกล่อมครับผม อูมามิ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับผม ใครยังไม่ได้กินข้าว อืม ผมหมักหมูไหม หมักหมูประมาณ สามชั่วโมง แต่ก็บ่ได้เอ่อถ่ายให้เบิ่ง วิธีหมักแนวใด อืม ว้าว แซ่บครับผม ฮ้อนฮ้อนเอา พายุเข้าเนาะ ฝนมันก็สิตกมันก็เลยเอามันฮ้อน อบอ้าวครับผม อบอ้าว ฝนมันจะตก อือหือ อือหือครับ ว้าว อืม ว้าว หลาย ผมว่ามันเหลือ เพื่อนๆ ผมได้ทำช่องใหม่ไว้นะ ฝากติดตามช่องใหม่ด้วย มิสเตอร์คุกคุก ช่องทำอาหาร คุกคุกก็คือ ทำอาหารครับผม cooking อะไรแบบนี้ อีกอย่างหนึ่ง กันช่องนี้บินด้วยครับผม จะได้มีช่องสำรองไว้ให้เพื่อนๆได้รับชม อันนี้ไม่บังคับนะครับเพื่อนๆ ใครเป็นเพื่อนกัน ใครชอบใน ผลงานของผมก็ ขอบคุณมากๆครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม ช่องที่ผมบอกไป มิสเตอร์คุกคุก ขอบคุณมากครับผม กดให้มันครบพันเพื่อนๆ ตอนนี้มันหกร้อยเอง กดให้มันครบพันครับผม อืม ขอบคุณครับ อาจจะมีแบบคลิปถ่ายกับแฟนอะไรช่องนี้ อาจจะแบบถ่าย วี vlog vlog อะไรแบบนี้นะ อืม ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ ใกล้จะหมดแล้วเพื่อนๆ อืม เสียงรถพยาบาล ทำให้แล้วเด้อ พี่ทำให้แล้วนะ อืม ต่อไปก็เหลือหมูกระทะ แล้วก็ไก่อะไรน่ะ ไก่แช่น้ำปลาอะไรสักอย่าง อืม ผมก็พยายามตอบคอมเมนต์ อ่านคอมเมนต์ คอมเมนต์ไหนถ้า ผมไม่ค่อยมีเวลา หรือว่าผมขับแก๊ปอยู่เนาะ ผมก็จะแค่กดหัวใจ กดไลค์ให้ เมื่อผมว่าง ผมก็จะคอมเมนต์ ตอบกลับนะ อืม อย่าว่าผมเด้อ แต่ส่วนมากผมจะตอบกลับนะ มา อืม อร่อย โอเคครับผมคำสุดท้ายก่อนจะจากลากันไปก็อย่าลืมกดติดตามอีกช่องหนึ่งให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้สำหรับคลิปนี้เพียงพอแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ อือหือ ทำให้แล้วนะ อืม กว่าจะทำได้แต่ละเมนูกว่าจะลงตลาดเตรียมข้าวเตรียมของ อืม ขอบคุณครับ